สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Sujira อ้นพันธ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6ค่ะ เลขที่ 32 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐา สุภสกุล อาภาพิบูลย์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6เลขที่ 19 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริธร มาภิรมย์ อยู่ชั้นม.6/6 เลขที่ 31 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจารุพร อินทศรี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6เลขที่ 11 ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพของเพศหญิงนะคะ ทั้งภายนอกและภายในค่ะ 1นะคะ การดูแลรักษาสุขภาพภายในของผู้หญิงค่ะ การรักษาอนามัยจุดซ่อนเร้นนะคะ ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีค่า pH เหมาะสำหรับการทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นค่ะ ที่อ่อนโยนนะคะ 2ค่ะ สังเกตการมาของประจำเดือนนะคะ สังเกตการมาประจำเดือนที่มาสม่ำเสมอ หากมาไม่สม่ำเสมอนะคะ และปวดท้องประจำเดือนมากหรือรุนแรง มีปริมาณเลือดผิดปกติ ควรปรึกษาแพทย์ 3 ควรรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เช่น ตับ เนื้อแดง ผักใบเขียวเข้ม และธัญพืช เพื่อชดเชยการเสียเลือดในช่วงมีประจำเดือนค่ะ และยังป้องกันโรคโลหิตจางอีกด้วย 4. ให้ความรู้เรื่อง HPV และวัคซีน แนะนำให้ฉีดวัคซีนตั้งแต่ช่วงวัย 15 ปีนะคะ เพราะช่วงวัยนี้จะช่วยลดมะเร็งปากมดลูกและโรคอื่น ๆ ที่เกิดจาก HPV ก่อนที่จะได้รับเชื้อค่ะ
5 นะคะ คือเวลาการมีเพศสัมพันธ์นะคะ คืออย่างน้อยอย่างระมัดระวังเราควรใช้ถุงยางอย่างป้องกันนะคะ เพื่อจะไม่ให้เกิดโรคติดต่อหรือว่าโรคเอดส์ได้ค่ะ 6 นะคะ ควรล้างอวัยวะเพศก่อนมีเพศสัมพันธ์หรือว่าหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดโรคต่างๆตามมาค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ไม่ควรที่จะใส่พวกเสื้อผ้ารัดกุมจนเกินไปนะคะ เพราะมันจะทำให้เสียดสีกับสีผิวค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีกลิ่นแรงหรือรสจัดค่ะ เพราะว่ามันจะส่งผลให้อวัยวะเพศผู้หญิงมีกลิ่นนะคะ เราควรที่จะกินอาหารที่ครบ 5 หมู่ ไม่มีรสจัดจนเกินไปค่ะ
การดูแลสุขภาพภายในคือการให้ความสำคัญกับร่างกายของตนเอง หมั่นตรวจสุขภาพประจำปีและปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมในแต่ละช่วงวัย สุขภาพที่แข็งแรงไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้หญิงมีชีวิตสมบูรณ์ แต่นำมาซึ่งสุขภาพชีวิตที่ดีและความสุขยั่งยืนและระยะยาวค่ะ ขอบคุณค่ะ
วิธีการดูแลรักษาระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนะคะ 1. สวมถุงยางอนามัยก่อนมีเพศสัมพันธ์ 2. งดการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ 3. เข้ารับการตรวจคัดกรองโรคติดต่อต่างๆ เป็นประจำค่ะ 4. รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่และมีประโยชน์ต่อร่างกาย
5. หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่ระคายเคือง ไม่ควรใช้สบู่แรง น้ำหอม หรือผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีแรงๆค่ะ เลือกสบู่สูตรอ่อนโยนหรือเฉพาะสำหรับจุดซ่อนเร้น 6. สังเกตความผิดปกติ เช่น มีกลิ่นแรง มีแผล มีของเหลวผิดปกติ หรือปัสสาวะแสบ ควรพบแพทย์รีบปรึกษาแพทย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ